จนว่าลูกใหญ่พู้นล่ะเราค่อยขยับขยาย ตอนนี้ลูกชายข้อยเหลืออีกสองปีก็สิจบ high school ลูกสาวนางเพิ่งนางเพิ่งอยู่ year eight เด้อค่ะ เหลืออีกเหลืออีกสี่ปีไปพี่น้อง ลูกสาวเหลือเหลืออีกสี่ปีสู้กันไป แม่ก็จะเป็นเสาหลัก แม่นี่บอกเลยว่าตอนนี้ก็เป็นเสาหลักก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้ลูกทั้งสองคนเข้มแข็งให้ลูกเห็นพี่น้องคะถึงเราจะเสียใจเราก็พยายามที่จะบ่บ่ให้บ่ให้ให้ต่อหน้าลูกเด้อค่ะ แม่สมศรีนี่พยายามที่จะมาแอบไห้อยู่คนเดียวก็คิดถึงอยู่ เพราะว่ามันเร็วเกินไปถ้าจะบอกว่าบ่คิดถึงพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเพิ่งพ่อใหญ่เพิ่งจากไปแค่บ่กี่มื้อเนาะงานศพก็ยังบ่ทันได้แล้ว นี่ล่ะ อันก็กลับไปเฮ็ดงานก็พยายามที่จะบ่คิดเด้อค่ะมันแต่มันก็มีมุมันก็มีโมเมนต์ที่แบบเศร้าๆแต่ว่าหมู่ที่หม้องเฮ็ดงานนี่เขาดีแรงเขาบ่ถามอิหยังเลยพี่น้องคะเขาบ่ถามอิหยังเขารู้ว่าเราเจ็บปวดเราเจ็บปวดขนาดใดแล้ว เขาจะบ่ถามซ้ำเติม หมู่หม้องเฮ็ดงานนี่ดีแรงพี่น้อง ดี อันนี้ยอมรับอยู่ฝรั่งเขาแบบว่า เขาให้ความเป็นเขาให้ความสิทธิความเป็นส่วนตัวคันเราอยากเล่าอิหยังเราก็เล่าคันเราบ่อยากเล่าอิหยังเขาก็บ่ถามเราเดะค่ะพี่น้องคะนั่นแหละก็มาเล่าสู่เพื่อนๆให้พี่ฟังอิหยังที่เราบ่เคยอิหยังที่เราบ่เคยได้พบเคยได้พ้อตอนนี้มาเลยพี่น้องคะมาเลยข้อยข้อยรู้สึกเลยว่าข้อยรู้ข้อยรู้สึกเลยว่าปีนี้พี่น้องคะข้อยตกที่นั่งลำบากอีหลีบ่ได้ตกที่นั่งลำบากที่ว่า อ่าบ่บ่มีอยู่บ่มีบ่มีหม้องบ่มีหม้องอยู่บ่มีหม้องนอน คือแบบมันแบบมันไม่อุ่นใจเหมือนแต่ก่อนน่ะพี่น้องข้อยสิเว้ามาเป็นแบบใดดี คือมันบ่อุ่นใจคือเราขาดเสาหลักไปแล้ว ขาดชีวิตคู่คนที่เคยอยู่ร่วมกัน เพิ่นจากไปนี่พี่น้อง บ้านเนี่ยเพิ่นตอนที่เพิ่นอยู่นี่มันสิสดใสเราเราหยิบจับอิหยังเราหาอิหยังบ่เห็นเราก็เราถามเพิ่นเราก็เพิ่นเพิ่นสิรู้หม้องนั้นหม้องนี้อิหยังอยู่หม้องนั้นหม้องนี้เราก็สิถามเพิ่นเพิ่นก็สิบอกเราแต่พอบ่มีเพิ่นแล้วพี่น้องคะเรือนมันเป็นแบบเหงาเหงาเศร้าเศร้าสร้อยๆเป็นแบบเป็นแบบเป็นแบบเป็นแปลนไปจั่งซี้แหมค่ะ หายหายไปผู้หนึ่งนี่มันเป็นแปลนๆมันบ่ได้เป็นความรู้สึกที่ว่า อ่า แต่ก่อนเนี่ยสามสี่เดือนที่ผ่านมาพ่อใหญ่ข้อยเข้าโรงบาลนอนเพิ่นนอนโรงบาลข้อยก็ไปเยี่ยมเพิ่นเนาะพี่น้องคะข้อยไปเยี่ยมเพิ่นตลอดไปเยี่ยมเพิ่นตลอด ความรู้สึกมันบ่ได้คือจั่งจั่งซั้นเดะมันบ่ได้คือจั่งว่าเพิ่นอยู่โรงบาลเดะค่ะ คืออันนี้เราพยายามแบบเราก็พยายามแบบปลอบใจตัวเองว่าเออเพิ่นอยู่โรงบาล มันจั่งสิเฮ็ดให้เรากระตุ้นให้เราแบบว่ามีกำลังใจขึ้นมา แต่ในทางเป็นจริงน่ะเรารู้อยู่ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นเราก็ต้องยอมรับความจริงแม่นบ่ ก็มีพี่ยูนี่แหละที่แบบว่าเฮ็ดให้เราผ่อนคลายเฮ็ดให้เราแบบว่าได้มาเวอบอนให้มาแบบว่าระบายว่าเราเจออิหยังเราเจอสถานการณ์อิหยังให้เรามาระบายมื้อนี้ก็มีจดหมายมาจากทางรัฐบาล อ่าแม่สมศรีก็อ่านบ่รู้เรื่องดอกค่ะเอาไปให้ลูกสาวพ่อใหญ่เพิ่นกรอกให้แบบเกี่ยวกับพวกภาษีเกี่ยวกับอ่าเรื่องเรื่องเขาถามว่าทะเบียนสมรสโน่นนี่นั่นเราแต่งงานตั้งแต่มื้อใดคือเราพยายามเคลมเคลมเงินอ่าเป็นเงินแม่หม้ายเนาะพี่น้องคะทางรัฐบาลอ่าเขาก็ถามรายละเอียดหลายอย่างแม่สมศรีก็บ่รู้ดอกค่ะเลยเอาไปให้เจ้าของภาษาเอาไปให้ลูกสาวพ่อใหญ่เพิ่นเก่งเรื่องเอกสารนู่นนี่นั่นให้เพิ่นเฮ็ดให้ข้อยพี่น้องคือข้อยก็ข้อยก็พยายามที่จะคู่รักมักจำค่ะพยายามที่จะเรียนรู้เอกสารอิหยังที่เราบ่เคยได้เฮ็ดนี่แหละพี่น้องคะในเมื่อเรามามาตกที่นั่งแบบนี้แล้วเราก็ต้องผ่านไปให้ได้เราก็ต้องทำให้ได้พี่น้องคะขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยที่เขามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีเว้าผิดเว้าถูกซุมื้อนี้บอกเลยว่าสมองอาจจะเบลอจักหน่อยเพราะว่าข้อยนอนบ่ค่อยหลับข้อยคิดหลายข้อยคิดหลายนำลูกข้อยคิดข้อยคิดไปแล้วว่าเออคันบ่มีข้อยแล้วลูกข้อยสิอยู่จั่งใดอิหยังจั่งใดนู่นนี่นั่นคือข้อยคิดไปล่ะพี่น้องคะคือข้อยก็ห่วงลูกก็พยายามนะได้ยินเสียงลูกข้อยนั่งหัวเด็กน้อยน่ะพี่น้องคือเขาก็ปรับตัวได้เร็วเขาก็แก้ไขสถานการณ์ได้ของเขานั่นแหละไปโรงเรียนข้อยก็ถามลูกลูกกลับมาว่าโรงเรียนโอเคบ่เขาบอกว่าโอเคบ่มีอิหยังเสียบ่มีอิหยังที่แบบว่าให้กังวลใจคือลูกก็พยายามปลอบ